สวัสดีครับเชิญเลยครับขอต้อนรับเข้าสู่บ้านของ Michael เมืองไทยนะครับเอ่อตอนนี้โชว์ Michael อยู่ โชว์ Michael มานี้ก็ประมาณสัก ยี่สิบปีละชุด Michael ทุกชุดเลยจะต้องทำเองทั้งนั้นต้องประดิษฐ์เองไปซื้ออะไรแต่อะไรมาทำเองจะได้ประหยัดใช้ทั้งเลื่อมใช้ทั้งมุกเต็มไปหมดเลย แต่งหน้าทั้งหมดเนี่ยสองชั่วโมงเวลาแต่งตัวเป็น Michael แล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นวิญญาณที่มันกำลังเข้าเข้ามาสิงตัวเราอะแค่นี้เองไม่มีดึงขึ้นมาการดึงขึ้นมานั้นมันคือการทำให้ตลกรักรักมากด้วยให้เขาไปทำอะไรเราก็จะไปทำตามเขาอย่างนั้นน่ะเขามีอะไรเราก็จะพยายามที่จะมีให้เหมือนเขา ภูมิใจตรงที่ว่าเรามีส่วนหนึ่งที่เราเหมือนคนดังระดับโลกอ่ะที่ไม่มีใครเนี่ย ทาบได้
จะมีประโยชน์อะไรใช้ชีวิตเหมือนคนอื่น Noble ใช้ชีวิตให้แตกต่าง